เชื่อไหมว่าฝนตกอ่ะ ฝนตกแบบร้อนแบบนี้เนี่ยจ้ะ อันนี้คือร้านอาหารไทยนะเนี่ย เห็นเลยเปล่าเนี่ย มีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเคยทำงานตรงนี้เลยจ้าเนี่ย อันนั้นคือร้านอาหารไทยนะคะ ไทย Excursion นะคะ เขาเปลี่ยนป้ายใหม่ด้วยนะ ไม่ได้มานานแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้านของพี่เขา ไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ แต่ว่าฝนตกอะบอกว่าจะพาทุกคนไป เบิ่งเห็ด ไปเบิ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดไหม ก็เลยพาไปเบิ่ง <laughs> พาไปดูนะคะ ที่ป่านะคะ แล้วก็พาเด็กไปไฮกิ้งด้วยนะคะ วันนี้พามาสองคนจ้า พามาแค่สองคนนี้แหละนะคะ
Can you open this?
ส่วนอื่น ส่วนคนอื่นน่ะอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเราเข้าป่าลึกนะ เข้าป่าลึกเพื่อไปหาเห็ด ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ไม่รู้แหละว่าจะเจอเห็ดไหม ลองไปดูนะว่าเราโชคดีเปล่า สามีว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝนก็อาจจะตกนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะฝนที่นี่นะ บอกว่าตกก็ไม่ตก บอกว่าไม่ตกก็ดันตกนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเจอพายุฝนไหมนะคะ ก็ดูบรรยากาศท้องฟ้าแบบนี้นะคะ มืดๆครึ้มๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าครึ้มๆแบบนี้คือจะตกลงมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปนี่เราก็ไปอ่าฝั่งข้างล่างนะ ฝั่งทางโกนิวยอร์กนะคะ
I have one in there.
ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ว่าฝั่งนู้นฝนจะตกหรือเปล่านะคะ อันนี้คือร้านอาหารไทยนะคะ ที่เราชื่นชอบนะ ร้านนี้คือถ้าสมมติเป็นพวกแกงนะ สุดยอดมากนะคะ แกง ทำงานที่นี่นานเกือบสองปีได้นะ แต่ว่าเป็นงานพาร์ทไทม์นะคะ ไม่ใช่ full time หรอกนะคะ ก็คือตอนทำงานก็ทำช่วงที่เรามีเรียนนะคะ ก็เลยมาทำตรงนี้แหละนะคะ อาจจะเบลอๆนะคะ ฝนมันตก อ้าว เสียงดังเลยจ้า เสียงมาแข่งกับเราอีกแล้วนะคะ นี่ ไม่รู้ว่ากล้องเราเบลอหรือเปล่า เหมือนจะไม่เบลอนะ อืม แต่ว่าพออยู่ดูกระจกปุ๊บแล้วก็เบลอนะคะ มีน้ำฝน เอ้วตัวอะไรมา มาวิ่งแข่งกับเราเนี่ย โอ้ย ตัวแมงบุ้งขึ้นเลยอ่ะ ไม่รู้มาจากไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรขึ้นมาได้ยังไงนะ สงสัยเมื่อวานพารถเอารถคันนี้ไปอ่า เฮ้ย ฝนตกจริงๆด้วย ฝนตกแบบอากาศร้อนๆแบบนี้เลยอะ ว้าวว้าวว้าวแล้วเราจะไปดูเห็ดได้ไหมเนี่ย
Ow!
เรากำลังเข้าสู่ ประตู <laughs> ฝน เข้าสู่ฝน ทางไปนะไกลๆเลยแหละ เพราะแถวบ้านนี้มันไม่มีนะคะ มันไม่มี เราถ้าสมมติจะพาทุกคนไปดูเห็ดกันนี่คือแบบเราต้องไปไกลมากอะนะ ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง ฝั่งนี้สามีก็ไม่เคยมานะ บอกถามสามีว่าสามีเคยไปฝั่งไหนที่มีมีเห็ดบ้าง สามีบอก โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่นะแต่พาเรามาแล้วคือมาฝั่งนี้สามีบอกว่าสามีจะมาดูว่ามีมีแบบ
Nobody's playing today, mate.
Duh.
There's a couple of people back there, but they're hiding from the rain.
Why you come you guys can't ไม่ต้อง play golf no
No, you're not to play that.
Oh my god so freaking far. สามีว่าสามีพาเด็กมาตีกอล์ฟนี่นะ <laughs>
No, the first time was when Jay went to her friend's house.
Oh okay.
Free, just free, 这个都没
Oh
不差个到吧。
okay cheap. เดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะนานกันไปนะคะนี่ โอ้ย ดี slow <laughs> ไม่ slow เลยนะสามีนะขับรถอ่ะ แล้วก็น้ำก็เยอะด้วยไง มัน splash ไอ้นาวเนาะสามีก็โอ้ย ขับรถนี่ไม่กลัวเลย มีน้ำไหลด้วย จะมีแม่น้ำไหมเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย โอ้ย เป็นแบบนี้สงสัยคงไม่มีเห็ดหรอกเนาะ ดูฝนตก น้ำเยอะเชียว เหมือนเรากำลังจะเข้า <laughs> ไปหาปูหาปลาแล้วนะ กำลังจะเข้าปูหาปูหาปลานะเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้ป่าสวยงามเชียว ดูบรรยากาศ Where's mine?
Um, in Jesse's backpack.
Do you bring my backpack?
Yeah.
Where?
On Jesse's back.
<laughs> Oh my god. Have more fish? No. Not imagine. ลึกไหมเนี่ยน่ะ Go around that side. โอ้มีเห็ดอันหนึ่ง แต่นี่เป็นเห็ดอ่า เห็ดสีขาวอ่ะ มันไม่เห็น มันไม่เหมือนกับเห็ดตัวที่เราต้องการอ่ะ นี่ อันนี้ก็โดนกินเรียบร้อยนะเห็ด ไหนดูดิ มีเห็ดหรือเปล่า เอ้ย อ้าว มีเห็ด แต่ว่าโดนกินหมดเรียบร้อยเลยเนี่ย ป้าเสียแล้วเนี่ย ป้า มีไนฟ์ดูสิ
Oh, nice. How do you cut it?
เห็ดอะไรไม่รู้อะเหมือนจะ แก่
I just take it no lie.
เหมือนจะแก่มากเลย โดนกินหมดเลย
Huh?
Huh?
เซ่มีแค่นี้อะไม่เห็นมีเห็ดเลยอะมันขึ้นบนขอนไม้เนาะ
Can we eat those? How come I got the thickest out of all you guys?
I think supposed to you see every everything already eat it.
Mommy, I got the thickest poncho out of all you guys.
ไม่มีเลยอะมีแค่นี้อะเห็ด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 
I don't have a poncho.
โอ้ฝั่งนี้ด้วยแต่ว่าโดนกินหมดเลย
And this is also poncho.
อันนี้แก่ไปนะ มีเห็ดด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ นั่น มันไม่ใช่นะคะ ว้าว เห็ดอะไรขึ้นเต็มเลย ไม่ใช่เห็ดเนาะ เป็นเนี่ย นี่ ไอตัวนี้ขึ้นเต็มเลยอะแต่ไม่มีเห็นมีเห็ดเลย อันนี้กินไม่ได้เนาะ โอ้เฮ้ยเราไม่มีเห็ดให้ทุกคนได้ดูก็ดูนี่ละกันนะ ดูนี่ชื่ออะไรล่ะจำไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะเนี่ย เยอะมากอะนี่นี่ขึ้นเยอะมาก แต่ทำไมไม่เห็นมีเห็ดเลย นี่อันนี้ก็เต็ม But they cannot pass me. It's wet. It's too wet in here.
Go on the other one too.
Go the other side.
Go on the wood.
Not those big.
โอ้โห น้ำ มีแม่น้ำ No, cannot come this side. Go the other side ก่อน
It's lot.
ไม่รู้จะได้กันหรอมันซ้ำไปกันมา I will come this side. กูไทยกูใส่ตุกูเช็งแต่ตุทรังแล้วซะเดี๋ยวจะตกไหมเนี่ย ตรงนี้น้ำนี่ไม่โทรศัพท์เราไม่ได้กันน้ำนะ ไม่ได้กันน้ำนะ เดี๋ยวตกนี่ตายเลยเนี่ย ว้าไม่มีเลยอะไม่มีเห็ดเลยนะ ฝั่งไหนก็ไม่เห็นไม่มีเลยนะคงไม่ได้เห็ดละ ทุกคนคงไม่ได้ดูเห็ดแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีเลยจ้าอ๋ออันนี้น้ำเข้าไม่ได้ เราออกไม่ได้นะ ฝั่งนั้นนะน้ำขึ้นสูงเลย
Water.
ว้าว เห็ดอะไรวะโคตรใหญ่เลยอะ
Ow!
Is it that mushroom?
No.
So freaking big!
Oh, that, I see it. That's not a mushroom. That's a mushroom?
Yeah, it's a mushroom. What do you mean by it's not mushroom?
I should throw a stick at it. Fuck you.
My feet are itchy and my legs are scribbly and I don't like it.
เห็ดอะไร
Uh, I'm a cut rain. I'm cutting rain right now. Can you see it?
ดู ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ เห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ ว้าว ใหญ่มาก โอเค เจอเห็ด
Mommy, this is cut a mushroom.
แต่ว่ามันไม่ใช่เห็ด ที่เราต้องการ
I didn't I was gonna poke it and it fell.
วะ นี่ ก็เยอะ อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ
Fuck yeah. Look, I found another white mushroom like in Minecraft.
Yeah.
So I dissect it.
Yeah, cut it. ไป Go find another one. Go to see.
เจอเห็ดอีกแล้ว แต่ว่าเห็ดก็ไม่ใช่เห็ดที่เราต้องการอีกตามเคย
Ow!
มีเยอะนะคะ แต่มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ
Mommy, I don't like this. It's freaking killing me.
สวยมาก เพิ่งขึ้นเองเนี่ย ตัวเนี้ย เห็นไหม
So is my hair.
กินได้ไหมตัวเนี้ย
I found a dead one.
นี่ไม่แน่ใจนะ เพิ่งขึ้น เยอะมาก
Oh, I found a slug.
เพิ่งขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็ดก็เริ่มขึ้นนะ
And my hair curly
นี่
Look.
They eat it?
Look at
And then
Yeah, they eat it.
the slug.
Yeah.
Where the frick did it go?
นี่ ลูกลูกนี้นะ ลูกนัดเนาะ นี่ นี่ เขาชอบกินอ่ะ นะ
Boy.
โอ้เยอะเชียว
Yeah, what was it like that?
Wow, it's a lot.
A lot of what?
The nut. Squirrel like it.
Mommy, I don't see
Oh, water. What is it? ว้าว เห็ดมีไหมเนาะโอ้ยยุงเยอะจัง Go around, okay? See the pool?
Poop? I don't see no poop.
Pool, pool water. I mean water pool. See that? Yeah, that whoa, big.
My freaking
<laughs> สงสัยเห็ดไม่ขึ้นนะ ปีนี้ไม่มีเห็ดขึ้นเลยนะ
Um, I think we should get going because I hear thundering.
Yeah, yeah, yeah. Almost, almost. ปีนี้เหมือนไม่มีเห็ดเลยจ้า
So wet, my stuff. It's because I have so much water, and when I
หรือว่าบางที อาจจะยัง ไม่อ่ะ
go like this, it's
Stay right there, stay right there. หรือว่าบางทีนะ ฝนเพิ่งตกแล้วแบบเห็ดมันอาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้นะ เพราะมันเหมือนแต่ว่ายังไม่เห็นเห็ดเลยนะ ไม่มีเลยอะทุกปีนี้จะเยอะนะ ไม่มีเลย
We should get going. I hear thundering.
No mushroom. Damn. มาตั้งไกลไม่เห็นเลยเห็ดอ้อมีเห็ดแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะนะ มีแต่ตัวแดงๆเนี่ย โอ้มีตัวนี้ด้วย ก็โดนกินไปนะโว้สายแม่น้ำสายใหญ่มากเลยฝนตกหลายวันแล้วคือแบบ เยอะเลย ไหนดูดิ ตัวนี้มีเห็ดแล้วป่ะ มันขึ้นแบบไม่มีจะมีเห็ดแล้วป่ะ เพราะปีก่อนนะเห็ดเยอะมากอะตัวนี้อะ ก็เลยพามาที่เดิม เพราะสามีไม่รู้จะพาไปที่ไหน ก็เลยมาพามาที่เดิมนะคะ แต่ว่า เสียใจด้วยไม่มีเห็ดเลย มีลูกเดียว แต่เห็ดขอนสนนี่เราอย่างที่ต้องการนี่คือไม่ ว้าวไม่มีเห็ดเลย โอ้ยนี่เห็ดอะไรจ้านี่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  มีตัวนี่กินด้วย น่าจะกินได้แหละนะ เห็ดโอ้ขึ้นแล้วเหมือนกันนะ ขึ้นหลายอันด้วยนะคะนี่เห็ด นี่ อันนี้ก็มี แต่ว่าโดนกินเรียบร้อย ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็โดนกินกัน ขึ้นแล้วก็โดนกิน ขึ้นแล้วก็โดนกินนะนี่ สรุปแล้วก็คือเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ หาไม่เจอเห็ดที่เราต้องการเลย ปีนี้ไม่มีนะ อันนี้เห็ดอะไร ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลย แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราต้องการเหมือนกัน โอ้อ่อนอยู่นะ เค็มๆอ่อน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  ไม่มีเห็ดเลยอะจ้า ไม่มีเลยจริงๆนะปีนี้ เฮ้ยไม่มีเห็ดเลยจ้า มีแค่สองดอกเอง เนาะ น้อยนิดกระติบลิด เจอเห็ดแต่ก็ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรเนาะ เห็ดใหญ่มาก อิ้ว อ้าวหัก เหมือนเป็นเห็ด เหมือนเป็นเห็ดขายาวเลยอะยาวยาวอะ กินได้ไหมใช่ไหม ใช่เห็ดขายาวๆไหมจ๊ะ อ๋อ ก็โดนกินไปแล้วเหมือนกันนะนะ มันน่ากินอยู่นะ อืม สรุปแล้วก็คือ เราไม่ได้อะไรติดมา มาเลย น้ำสูงมากนะ ฝนตกแรง น้ำสูงสูง ยุงก็เยอะเยอะ มารอบนี้เสียเที่ยวนะคะ ไม่ได้อะไรเลย ไม่หมาน ไม่หมานเลยจ้า พาสองคน <laughs> มาเปียกฝนเฉยๆ เพราะมันไม่มีอะไรเลยจ้ะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ คุณสามีจะไปกินร้านอาหารไทยนะคะเนี่ย
Jade, can you answer this? Uh, can you answer this question?
Thai Lansa
ไทยแลนด์
Four times seven
ไทย
Lansant
ไทยลันซัง
times
Thai Lansant
ไม่เคยได้ยินเลย
Lansant Lansant
ลันซัน ไทยลันซัน อะไรไม่รู้อะ
Thailand San.
Thai Lansant.
ลองไปดูนะ
Take out.
ลองไปดูว่าอร่อยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแล้วนะ เดี๋ยวไปไป
Ooh, okay, then can you order crab rangoon?
ไปกินด้วย กันนะคะ
Did you see the elephant statue?
I can see them.
อันนี้บรรยากาศข้างใน
They're right there.
อู้ so cold. I'm cold.
Maybe it's because we're really close to cold beverages.
I'm cold. I'm cold. I'm cold. ก็โอเค หลานก้น
We can make drink this water.
Corner of your screen, there's a camera icon.
Yeah.
Just scroll up and you go to your camera.
Oh, really?
Yeah, it's really, it's really that simple. So you don't know?
Oh, I don't have that.
Yes, you do, cause I use it. Like every single time you tell me to take a picture, that's what I do. Mm. You're good with the sauce.
Sauce.
I thought you don't like it.
I like it.
Okay, no more. How much have you had? Two?
One. This is my first one.
<laughs>
Look, rice coffee.
This one is the chicken. Cho nó chữ chữ um chữ chữ cho.
What?
Chữ chữ cho.
What does that mean? So it's not salted?
Smells of oil.
Ừ.
Smells like oil?
No. Yeah, because I'm going to cho cô.
Mm.
Yeah. Okay, nó daddy, hay nó daddy tu.
Crispy, um,
Nóไม่มีตู้ nóไม่มีตู้
uh-uh.
<laughs>
How to swallow it?
นะ yeah. I give me this too.
Thank you.
อืมก็เลยแฟร์ไม่หรอกอืม
Mm.
ไม่มี the get two นะ luckily
Yeah.
This is good.
Good broccoli?
Give me.
Mm.
Yeah.
I want it. Thank you.
คนแย่งกินปลา
Oh my god.
Mm.
Good.
I don't exactly see the shrimp yet, but
Mm-hmm. Good.
what?
I'm show you magic.
นี่ครับ ต้มยำ
No, it looks like this.
Mm.
อืม
Got it, more.
Oh, this one the one that you the house some the um good fortune now.
Other.
Oh shoot, I made a mess.
No, not good fortune. No, no.
How is it?
Uh,
Good. ต้มยำ shrimp ไหนดูสิ ชิมน้ำซุปหน่อย
do you have a chopstick?
Is that yours?
That's my curry? What? That's my curry ดิ
That looks good.
Good.
อืมชิกังกูซื้อกู เลย curry
I got you, mommy.
นี่นะ curry พะแนงนะอันนี้เป็นพะแนง เดี๋ยวขอลองรสชาติหน่อยนะคะพะแนงจ้า กับ crispy shrimp ว้าว
Why am I handsome?
เดี๋ยวก็ don't you don't need a that thing at all, see?
Hurrah.
Yeah, shrimp tempura.
Oh, those are shrimp.
Aha.
เดี๋ยวขอชิม ขอชิมหน่อยนะคะ
Good.
พะแนง <coughs>
Want some sauce, mommy?
เพิ่ง พะแนงตามสไตล์ที่เราเคยกินมาก็จะไม่มีสับปะรดนะคะ แต่ว่าตัวนี้มีสับสับปะรด มัน ก็จะมีรสชาติของสับปะรดอยู่ข้างในเนาะทำให้รสชาติของพะแนงนะคะ
You want my?
มันก็แตกต่างกันไปนะ แตกต่างนะคะ เพราะว่าพะแนงอันนี้มีอ่าไม่เหมือนบ้านเรา นี่พะแนงมีอันนี้ด้วย <laughs>
Wow, mommy.
Yes.
Yours is smaller than mine.
Right here, right here, babe.
Try.
I see yours is here.
Yep. Wow, you look good, Jesse. Thank you.
Wow, that looks good.
That look good. Jesse ซื้อก็จะให้ประกัน Jesse.
Here, try it.
But you don't know what.
เอ่อ try ของเจสซี่หน่อยสิว่าพะแนงโอ้ว่าอ่าผัดไทยของเขา
Mm. Mm. Yummy.
Facility and didn't have the wire. Yeah. So, but again, finding a U S B U S B is the hardest part.
Uh-huh.
So literally, yeah, but we needed it like by Friday. We literally, she went to, she went to Best Buy. She went to Best Buy first.
And don't ask me where I got this.
She went to Best Buy.